ปรัชญารู้ว่าพระราชาคิดอะไร ในสิ่งที่พระราชาคิดนั่นน่ะมีอีก40กว่าทฤษฎีเลยครับ เยอะมากโคกหนองนามันภาษาบ้านๆมันดูไม่หรูหรา บ้านผมเดินคนขับรถผ่านไปผ่านมาไม่เคยรู้สึกอะไรหรอกไม่เห็นมีอะไรก็เห็นทั่วไป มีต้นไม้มีไอ้นู่นไอ้นี่ก็เห็นทั่วไป นะ มันไม่ได้สวยเนียบเนียนเหมือนสนามกอล์ฟเหมือนแบบโอ้ มันบ้านๆอ่ะโคกหนองนาคือภาษาชาวบ้าน โคกหนองแค่ภาษาตัวมันเองภาษาก็คือภาษาชาวบ้านแล้ว ไอ้เนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกอาจารย์ยักษ์ว่ามันง่ายเกินไปไหมมันดูไม่มีอะไรเกินไปไหม คนก็เลยมองมันง่ายไปหมดอ่ะวันนี้คนอยากขุดโคกหนองนาเต็มเลยฮะ ไปแอบขุดกันเองเยอะด้วยเฮ้ยมีหนองแล้วมีโคกมีนาเฮ้ยโคกหนองนาแล้ว ไม่ใช่ครับ ถ้าพี่ขุดโคกหนองนาแล้วพี่เล่าว่ามันไปเชื่อมโยงกับปรัชญาได้ยังไงอันนั้นโอเค แต่ถ้าขุดแล้วแค่มีหนองแค่มีนาแค่มีโคก ไม่ใช่ครับ ไอ้บนหนองในนาในโคกมันมีความคิดของพระราชาอยู่ตรงไหน ถ้าพี่เชื่อมโยงได้ผมโอเค แต่วันนี้คนแค่ปลูกผักอินทรีย์ก็ศาสตร์พระราชาแล้ว ผมว่ามันก็ใช่อ่ะแต่ว่า ถ้าจะพูดถึงศาสตร์พระราชามันให้มันลึกกว่านี้สักหน่อยได้ไหม ไปเชื่อมความคิดของพระราชาได้ไหมสิ่งที่เราปลอดสารพิษอ่ะโอเคเราใช้หลักการห่มดิน นะพระราชาทรงเตือนว่าทรงบอกว่าอย่าปอกเปลือกเปลือยดิน อย่างนี้ก็พอเห็นร่องรอยว่าคุณน้อมนำมาปฏิบัติ คุณน้อมนำมาปฏิบัติ คุณทำปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ยคุณเอาหลักทฤษฎีเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอะไรมาใช้บ้าง นี่ผมว่าถ้าทำแบบนี้มันละเอียด มันเนี้ยบมันไม่ได้ทำตามเซนส์เราแต่ทำตาม สิ่งที่พระราชาแนะนำส่วนใครจะพัฒนาต่อยอด ก็อย่าติดตำรา ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างไม่ใช่ว่าต้องปลูกยางนาปลูกไม้สักเสมอไป นะปลูกต้นอื่นบ้างก็ได้ นะที่เราชอบนะปลูกไผ่ซางมนเนาะปลูกอะไรก็แล้วแต่ต้นลูกเนียงนะอยากกินลูกเนียงอะไรก็ว่าไป มันไม้มันมีเป็นหมื่นเป็นพันชนิดนะคุณอย่าติดตำรา ในปรัชญาต้องไปศึกษาทฤษฎีผมเคยโดนอาจารย์ยักษ์คอมเมนต์ ไอ้ต่อมันไม่แม่นทฤษฎี เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว ซึ่งผมก็เข้าใจ ที่ผมทำมาตามเซนส์ตลอด พยายามเข้าใจปรัชญาแต่ทฤษฎีผมยังไม่แม่นเลย เพราะผมไม่แม่นปุ๊บถึง คือพอทำปุ๊บเนี่ยมันพอมีทฤษฎีเข้าไปช่วยอะฮะมันจะทำให้สิ่งที่เราทำแค่การห่มดินเนี่ย มีทฤษฎีหรือว่าการปลูกแฝกเนี่ย มีทฤษฎีบางอย่างเข้าไปช่วยเนี่ย มันจะทำให้เราแม่นยำผิดพลาดน้อยขึ้นเยอะเลยครับ ทฤษฎีเรื่องน้ำทฤษฎีเรื่องดินเรื่องป่าเรื่องคนมีอยู่40กว่าทฤษฎีใหม่ๆที่เราได้ยินว่าทฤษฎีใหม่ มีอยู่40กว่าทฤษฎีใหม่ๆตั้งแต่บนฟ้าเลย ฝนหลวง ฝนหลวงถ้ามี3ทฤษฎี ในหนึ่งโครงการในหนึ่ง การแก้ปัญหามันมีทฤษฎีย่อยอยู่ในนั้น ก่อกวน เคยได้ยินใช่ไหมเลี้ยงให้อ้วน นะโจมตี3ทฤษฎี จนถึง มหานาทีเลยจากพระพาผ่านภูผาสู่มหานาทีบ้านผมอยู่เพชรบุรีมีครบ ทำไมเพชรบุรีถึงมีโครงการพระราชดำริเยอะ แม้กระทั่งราชบุรีก็เช่นกัน มันเป็นพื้นที่ที่เหมือนจำลองประเทศไทยทั้งประเทศมีทั้งป่ายันทะเลในจังหวัดเล็กๆปัญหาเรื่องดินเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องคนน้ำเสียมีครบหมดเลย ท่านก็ใช้พื้นที่เหล่านี้ในการทดลองเพื่อไปแก้ปัญหาของประเทศ เพราะฉะนั้นเรื่องทฤษฎีถ้ามีโอกาสผมอยากให้ลองเข้าไปศึกษาดู มันจะมีประโยชน์นะมีรากความคิด ที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่มีรากความคิดเลยนี่คือสิ่งที่ผมพูดคือรากความคิด ครั้งหนึ่งผมเคยรู้สึกว่าผมเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีรากอะ โอเคต้นไม้ที่แบบ รักธรรมชาติ แต่มันก็ลอยไปลอยมาได้ ต้นไม้ที่มันไม่มีราก ต้นไม้ที่ลอยไปลอยมามันก็มีรากอะนะ ต้นไม้อะไรบ้าง สวะพี่พิกบอกว่าสวะ ลอยไปลอยมา อาจารย์เดชานี่จะตรงๆเลยนะก็คืออย่างนี้ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นต้นไม้ที่มีรากแก้ว เราเป็นต้นไม้อยู่แล้วแต่ถ้าเรามีรากแก้วของความคิดอีกสักหน่อยผมให้ความสำคัญกับตรงนี้ผมก็พยายามเติมรากของผม เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผมน่าจะยืนได้ยาวได้มั่นคงขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นก็พยายามจะศึกษาเรื่องทฤษฎี เอามาใช้ในทางปฏิบัติสู่โคกหนองนาโมเดลเลย โคกหนองนาโมเดล โอ้โหรายละเอียดมีทุกทฤษฎีอยู่ในนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปดูทีละส่วนโคกหนองนาโมเดล หลายคนเห็นมาแล้ว เมื่อกี้พี่มานิตก็บอกแล้วหลายคนก็รู้ว่าคือทฤษฎีใหม่แบบประยุกต์ แบบประยุกต์ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นเอง30 30 10เด็กๆเรียนคงได้ยินมาตลอด30ที่เป็นนายังมีหนองน้ำเป็น30ยังมีโคก30บวกกับอีก10ที่ใช้สร้างบ้านอะไรนั่นคือเหมือนเดิม แต่อาจารย์ยักษ์มาแปลความใหม่เป็นภาษาชาวบ้าน เราหลายครั้งเนี่ยเราเคยเดินไปที่โครงการพระราชดำริหลายที่นะฮะ แต่ถ้าชาวผมอย่างผมเคยเดินไปช่างหัวมันอย่างเงี้ย โอ้กังหันลม สักตัวหนึ่งเราก็คงจะยากเหมือนกันนะ <laughs> น่าจะยาก คือสิ่งที่ท่านทรงทำส่วนใหญ่จะเป็นตัวอย่างเป็นแนวคิด นะฮะแต่การประยุกต์ใช้สู่ความเป็นจริง พี่วอนจะทำโคกหนองนา สมมติพี่วอนมีแค่ต้นเมื่อวานเอางี้ดิจริงๆเลยเรื่องจริง พี่โอที่ผมไปเอาแขกเมื่อวาน มีเงินอยู่400 บาททั้งตัว เมื่อวาน มีเงินอยู่400 บาท แล้วก็บอกกับผมตลอดว่าอาจารย์ต่อผมจนมากนะ ขุดหนองครั้งแรกไม่บอกผมด้วย ขายหมูทั้งเล้า เอาไปเสียค่าแมคโคร แล้วก็เฟล พี่โอใจร้อน ใจมันเกินร้อยอ่ะคือคนมันใจมันเกินร้อยอ่ะแม่งทุ่มสุดตัวมีอะไรแม่งขายทิ้งเลย โอ้โหพี่โอ ใจถึงสุดๆแล้วเมื่อวานก็มาเปิดไลน์ผมดูอีกอาจารย์ต่อ โอ้โหอ่านไลน์แล้วผมน้ำตาไหลเกือบไหล แฟนบอกเลิก เราเดินกันคนละทางแต่พี่โอเลิกเดินพอเพียง มีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะนี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อวานนี้เลย งั้น อยากย้อนกลับมาตรงนี้ การที่เราทำแบบนี้คือพี่โอก็มีความเชื่อ ที่บ้านเขาเป็นหนี้เป็นสินด้วย นะฮะ แล้วมีความเชื่อมั่นอย่างสูงแรงกล้ามากว่าการทำแบบนี้ ทำทฤษฎีใหม่ทำเศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยตัวเองได้และช่วยคนอื่นได้ นะ เมื่อวานเราก็ไปทำปลูกข้าวพี่โอหนึ่งแปลงนาปรับ ไม่ต้องใช้เงิน เอาแมคโครมือถือไปลงไป30 คัน นะปรับแปลงนาวันเดียวเสร็จเมื่อวานครึ่งวันดำนาปลูกต้นไม้
เขียนว่า
ตามหัวคันนา เสร็จครึ่งวัน
ห้องน้ำ
นะฮะ
เปลี่ยนรองเท้า
แล้วเดี๋ยววันที่ 17-18 ผมจะไปซ้ำอีกรอบหนึ่ง
เปลี่ยนรองเท้า
จะเอาพี่โอขึ้นมาให้ได้ นะ17 18จะไปซ้ำอีกรอบนึง เพื่อที่ให้เขาอยู่ให้ได้ให้มีพอกินพออยู่พอใช้4พอให้ได้ภายใน 3-4 เดือน เขาต้องยืนให้ได้เขาต้องอยู่ให้ได้ และทำได้นะครับ งั้นโคกหนองนาจริงๆแล้วก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่จะมีรายละเอียดปลีกย่อย คนที่อบรมมาแล้วผ่านการอบรมมาแล้วมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ผมเล่าแบบสั้นๆเนาะเวลามีน้อย เราขุดหนองน้ำหลายคนเฮ้ยเสียที่ที่ก็แคบเสือกขุดอีก เนาะ แต่เราขุดโคกขุดหนองเนี่ยเราไม่ได้แต่ถ้าถามว่าเริ่มต้นคำถามก่อนถ้าไม่มีน้ำพี่แตงโมจะทำยังไง พี่แตงโมจะอยู่ได้ไหมไม่ต้องพี่แตงโมอย่างอื่นด้วยมันอยู่ไม่ได้ ทำไมต้องทำเรื่องน้ำไงฮะ พระเจ้าอยู่หัวทรงทำเรื่องน้ำมีหลักการทฤษฎีเต็มไปหมดเรื่องน้ำนั้นแต่เราจะบริหารจัดการหนองน้ำอย่างไรอ่ะ ที่เราจะได้มากกว่าน้ำเราได้อาหารด้วย นะมีปูมีปลามีกุ้งหอยปูปลามีผักชายน้ำมีพืชในน้ำสายบงสายบัว อะไรก็ว่าไปบนคันปลูกป่า3อย่าง